Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ไทย Garena เพิ่งเปิดตัวเกมนี้ไป วันที่ 16 นี่เองนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะมาแนะนำ วิธีการเล่น แบบเบื้องต้นนะครับ ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกแต่ก็พอแนะนำ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ได้นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ มาแนะนำเกมนี้อาจจะ สั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ผมน้อย เดี๋ยวจะทำเป็น แต่ละคลิปแต่ละคลิปมาเรื่อยๆจนถึงการเล่นขั้นสูงนะครับ เนี่ยผมก็ เพิ่ง สร้างตัวขึ้นมาใหม่เลยเลเวล1ครับ วิธีเล่นเบื้องต้นก็ จะอธิบายไงดี ก็ กด H H ดู map ก็คือว่าที่เราต้องดู map เนี่ย เพราะว่า เราต้องส่ง quest เดี๋ยว <laughs> อธิบายงงๆเนาะ เอาขั้นแรกแล้วกันการทำ quest เนี่ย นะฮะ ให้เรากด M ครับ Main Stream Season 1 ก็คือ quest หลักของซีซั่น1นะครับ ถ้าเราติ๊กถูกออกมันก็จะหาย ถ้าเราติ๊กถูกปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ ก็เกมนี้ก็ทำแต่ quest หลักก็พอแล้วครับ แต่ถ้าเลเวลน้อยก็ทำ quest รองด้วย ก็ประมาณนี้เนาะการทำ quest กด M นะ มันก็จะบอกว่าให้ไปที่ complete battle quest เนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บ ก็คือว่าให้เราไปลงดันเนี่ย ไอ้ที่ถ้า quest เราขึ้นสีฟ้ามานี่คือให้ไปลงดันนี้ แต่เซิร์ฟไทยก็น่าจะเป็นภาษาไทยแหละเนาะไม่น่ายากเขาน่าจะสอนแหละ ก็ ระบบหลักๆก็ กด ESC นะ มันจะได้เมาส์ ขึ้นมา ตรงนี้คือพวก ปรับต่างๆเนี่ย option ปรับความละเอียด ปรับเสียง อะไรต่างๆ วิธีเข้ากิลก็ สมมติกดมาหน้ากิลปั๊บ ให้เราไปตรง search guild ว่าเราจะเข้ากิลไหนที่เขารับสมัคร ก็ไป search แล้วก็ขอเข้าดู แต่เราจะไม่เข้าเลยนะ เราต้องรอให้แอดมิน อะ รับเราก่อน ของแคสก็จะอยู่ในนี้ครับ เซิร์ฟไทยก็น่าจะอยู่ที่เดียวกันนะ รอหน่อยครับ ช้าช้า เอาเวนค้างเนี่ยครับ ของแคส อันนี้เป็นเซิร์ฟนอกนะครับเซิร์ฟ NA ก็มาแนะนำกันให้ดูก่อน เวลาจะคุยก็จะมี นี่นะครับ อันนี้คุย แบบธรรมดา อันนี้คุยกับปาร์ตี้ นี่คุยกับกิล อันนี้แชท11อันนี้ของระบบ อันนี้ NPC อันนี้เป็นโข่งพวกที่โข่ง ขายของอะครับ หรือไม่เราก็อยากคุยปาร์ตี้เราก็ใส่กราฟเข้าไปข้างหน้านี่ครับ หรือไม่คุยกิลก็ใส่เปอร์เซ็นต์ ง่ายๆนะ มีอะไรอีกนะ นะครับ เวลาเราลงดันช่วงแรกๆก็แนะนำให้ใช้ระเบิดนี้นะ มันมีขาย ตามร้าน คือเวลาเรา ยังไงอะเราลงดันนะครับ มันจะมีแร่ให้เราปาระเบิดใส่ แล้วมันจะระเบิดได้แร่ แล้ว เราจะได้แร่มาขายอะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอันนี้เบื้องต้นก่อน แล้วก็ วิธีขายของนะครับ เวลาได้มา ให้เข้ามาที่นี่นะครับ ก็อันนี้จะเป็น ถ้าใครเคยเล่น Dragon Nest ก็จะคล้ายๆกันเนาะแบบว่ามาดูป้ายว่า เอ้ย มีขายอะไรมั่งสไตล์แบบ สไตล์เดียวกัน นะครับ ก็จะเหมือน Dragon Nest คล้ายๆกันนะ แล้วก็ถ้า drop ของมาแนะนำว่าอย่าเพิ่งขายร้านนะครับ ขายร้านไม่ได้ราคาหรอก ให้เรา เอาเมาส์มาชี้ที่ของ นะเราให้ดูคำว่าmarket standard price ก็คือว่าของในตลาดเนี่ยมันขายในตลาดได้กี่บาท ไอ้ข้างบนก็เป็นราคาขายร้านนะครับ0 บาท ขายในตลาดได้28 บาท นะครับ ก็เวลา drop ของมาเยอะๆก็ให้ดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปยัดร้านหรืออะไร เวลาขายก็ลากมาใส่ตรงนี้ครับ ก็ตั้งราคา ตั้งเท่าไหร่ก็ว่าไป จะมีภาษีด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ร้านค้าใช้ไม่ยากน่าจะใช้ไม่ยาก เกมนี้จะมี ส่วนมากเขาจะไม่ค่อย drop มันจะไม่ drop ของ เลเวล90เลเวล80เราต้องมา craft เอานะครับ วิธี craft ก็คือเราต้องลงดัน แล้วมา craft ของเอง วิธี craft เองก็คือให้เข้ามาในนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะ craft นี้ได้นะ เราต้อง ไปเรียน skill มาก่อน ซึ่งอยู่ที่เมืองอีกเมืองหนึ่ง เดี๋ยวจะมาสอนไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็ craft ตาม NPC ในร้านนะครับ เนี่ย นะครับ กด craft อ้าว craft ไม่ได้วะ สงสัยยังไม่ผ่านดันสักดัน <laughs> เพิ่งสมัคร อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตีบวก เดี๋ยวจะมาสอนอีกลึกๆ อันนี้เป็นร้าน craft ของร้านตีบวกนะครับ แต่จะแนะนำร้านก่อนดีกว่า อันนี้ก็ขายของ ทั่วไป ซึ่งตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่ค่อยได้ซื้อเลยนะ ได้ซื้อแต่อันเนี้ยเอาไว้ทำ quest อย่างเดียว เพราะว่าผม ไม่ค่อยได้เข้าร้านเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกยา เวลาเราลงดันเราก็ต้องใช้ยาเนาะ อ้าวเทรดไม่ได้ปะ สงสัยต้องไปลงดันแรกก่อน เดี๋ยวผมไปลงดันแรกก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะบอกอีกสักครั้งก็คือว่า เกมนี้มันเทรดไม่ได้นะครับ มันไม่มีระบบเทรด วิธีที่จะส่งของหากันก็คือ ให้ส่งผ่านเมลครับ นะครับ ส่งถึงใคร หัวข้อ message ที่เราจะส่ง ตรงนี้ก็ให้เราใส่ item นะครับ ว่าเราจะส่งไปกี่อัน ถ้าเราจะส่งนะครับ ให้เราเลือก send go ส่งไปกี่บาทใส่เงิน แต่ถ้าระบบโค้ดเรียกอ่านว่าอะไรวะโค้ดแล้วกัน คือ เราจะขายของไอเนี้ย ให้คนเนี้ย ด้วยราคาเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ ถ้าของ 100M เราขายหอก 100M เราก็ใส่ 100M ก็คือ เอ้ย <laughs> ใส่ 10M นี่หว่า ก็คือคนเนี้ยจะต้องซื้อหอกเราในราคา 10M ครับ ถ้าเขากดรับจดหมายเรา เนี่ย มันจะไม่มี ระบบเทรดครับ เราเลยต้องขายของอย่างนี้ มันจะไม่เสียภาษีเหมือนไปขายในป้าย ซึ่งถ้าเรา drop scroll มา scroll ก็คือเอาไว้ใส่พวกเครื่องประดับอาวุธ ชุด มันจะขายในตลาดไม่ได้ครับ เราต้องมาขายในนี้ ส่งไว้ให้คนอื่นประกาศขาย ก็เบื้องต้นก็ ประมาณนี้เนาะ เอ้ยลืมบอกอีกกด I กด I คือช่อง item นะครับ กด O คือเพื่อน กด P คือสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากชวนใครเข้าปาร์ตี้เนาะแล้วก็คลิกขวาที่ชื่อคน แล้วก็ party invite อันนี้คือเพิ่มเพื่อน อันนี้คือดูของว่าคนนี้ใส่อะไรเนาะ damage เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill ให้กด V นะครับ การที่เราจะอัพ skill ได้เนี่ย เราต้องใช้ AP นะครับ AP จะตันสูงสุดที่ 50,000 คือเกมนี้สามารถอัพได้เต็มทุก skill นะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง2สาย ถ้าเราขยันนะครับ ก็มันจะเป็นประมาณว่าเราลงดันปุ๊บเราจะได้ AP มาครับ ประมาณเนี้ย1ดันได้50ได้40ได้30อะไรเงี้ยครับ จะลดเรื่อยๆ แล้วเราก็มาอัพ skill ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะมาบอกว่าเฮ้ยมันควรอัพอะไรยังไง ลงดันหาแร่ยังไง เดี๋ยวเราจะไปเป็นคลิปไป อันนี้เบื้องต้นก่อน กด C ก็คือ ดู stat ของเรานะครับ แล้วก็วิธีเกมนี้มีหลักๆอยู่ก็คือลงดันมันจะลงที่ป้ายนะครับ ให้เราออกเมืองมาเนี่ย เราจะเจอป้าย เนี่ยเรากดมาปั๊บ เปลี่ยนปาร์ตี้ นะครับ มันบอกว่าให้เราลง ดันนี้ก็คือดันนี้ ก็เวลาลงให้ลงแบบ hard นะครับ แบบ hard ก็คือว่าจะได้ EXP เยอะ ถ้าเป็นดันโหดๆหน่อยก็จะให้มีให้เลือกจะได้ EXP เพิ่มขึ้นเยอะอีก แต่ว่าบอสจะโหด ก็เดี๋ยวมาแนะนำเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเพื่อนจะเข้าปาร์ตี้กับเราก็ ให้วิ่งเข้าไปตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะ ก็กด create party ไปเลย เนี่ยเราก็เข้ามาในเรือนะครับ เป็นแบบว่าไว้รอเพื่อน ถ้าเพื่อนเราเข้ามากดพร้อมเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กด start ไปเลย ก็รอมันแนะนำตัวละครแป๊บนึง อันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ รวมๆไปเลยเนาะเดี๋ยว จะต่อไปจะทำแบบเป็นส่วนเป็นส่วนไป ก็วิธีหลบบอสเกมนี้ก็จะมีกระโดดนะครับเอาไว้หลบ นะ แล้วไอ้ที่เพื่อนๆเห็นว่าขีดเขียวๆมันลดเนี่ยคืออะไร ไอ้ขีดเขียวๆนี่ก็คือ stamina ความเหนื่อยก็คือถ้ามันหมดเราจะฟันไม่ได้ครับเราจะฟันอย่างนี้ไม่ได้ครับถ้ามันหมด เราจะฟันไม่ได้นะครับ วิธีให้มันรีก็คือเรารอยืนเฉยๆครับ วิธีวิ่งเร็วก็กดวิ่ง2ครั้งนะครับมันก็จะวิ่งเร็ว หรือไม่เราก็ไปตั้งปุ่มครับไปที่ Option หาคำว่า Run เนี่ยครับ Run ปุ่ม Control ผมไม่ชอบผมใช้ Space Bar แล้วกัน นะครับมันก็จะวิ่งเร็วกด Space Bar ปั๊บนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ อันนี้หลบเนี่ยผมตั้งไว้ shift นะ ตั้งไว้ที่ shift นะครับ วิธีเก็บของก็กด E ครับผม ก็ skill ก็วิธีกดก็ดูตามพวก skill ไปนะครับ ก็จะมีบอก อ๋อลงค้าง ก็เนี่ยพวกลังพวกนี้นะครับสามารถ drop จะมี พวกคริสตัลอะ พวกคริสตัล drop ตามลังอะครับขายได้แพงอะครับ ถ้าเล่นแรกๆไม่รู้นี่ไปขายหมดนี่ตัวอะไรเหมือนผมแรกๆ ผมก็ยัดร้านอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ น่าจะรู้นะก่อนเซิร์ฟไปเปิด นะครับเขาก็จะมีแนะนำอยู่ ก็กด R กด R เตะมัน เวลาฆ่า monster แล้วมันจะมีให้ finish อะครับให้กด R เตะ อันนี้มันแนะนำว่าของ ไอเนี่ยครับที่เราใส่ใช้ยังไง ที่ใช้ก็คือกด F นะครับ ครับมันก็จะปา แต่เดี๋ยวดันนี้มันไม่มีแร่นะครับผมเลยไม่ได้ปาให้ดูเดี๋ยว ผมจะไปแนะนำตรงที่ผมถึงดันครับ อันนี้แค่สอนเบื้องต้นไปก่อนเป็นแบบพื้นๆเลย จะได้รู้ว่าเราควรเล่นยังไงคนขายไอเทมยังไง ก็จะเป็นฉากเป็นฉากไปนะครับ อันนี้ก็คือบอสนะครับ ก็คือว่า เนี่ยพอจบบอสมันก็จะ slow motion เป็นเน้นสร้างปาร์ตี้ลงดันนะครับเกมนี้ นะครับ มันจะขึ้น finish อย่างนี้ ให้เรากด R ภาพ เนี่ยครับ เราก็จะได้ของมา ถ้าเราอยากออกดันเร็วก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็กดโอเค มันก็จะออกให้เลย หรือไม่เราก็ยืนรอแป๊บหนึ่ง ยืนรอมันจะขึ้นมาบอกว่าเราได้ EXP เท่าไหร่ AP เท่าไหร่ ก็วิ่งเล่นไปก่อน แต่ยืนรอนี่ออกจะชัวร์สุดนะครับ กดนี้บางทีเน็ตช้า แม่ง mission fail แต่ยืนรอนี่ดีสุดแล้วครับ เนี่ยก็จะขึ้นบอกมา Battle Clear ก็2เกมนี้ไม่มีให้อัพ stat นะครับ ก็กลับเมืองกดนี้นะครับ Return to Town ก็ ให้เรามาดูที่อาวุธ ไอ้ durability 113 ไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะ durability 113 ก็คือเราแซะไปเรื่อยๆมันจะเหลือศูนย์นะครับ แล้วมันจะพังอ่ะ ให้เรามาซ่อมร้านนี้ครับ นี่ครับ repair ให้กด repair อันนี้ของผมมันเป็นของฟรียังเต็มอยู่ ก็เลยไม่ต้องซ่อมอะไรครับ ถ้าของเราพังเราก็มาซ่อมนี่เลย repair ปั๊บ เดี๋ยวอันเนี้ย คือ ร้านเนี้ยคือร้านเอาไว้ซื้อของมาค้าพวกเลเวล80 90 เดี๋ยวจะมาแนะนำทีหลังครับ พอเราทำ quest เสร็จแล้ว ให้เรากด H H ชัวครับดูนี่ครับ สีแดงก็คือ quest หลักนะ ให้เราไปที่บ้านเนี้ย ไปส่ง quest นะครับ ก็กดไปเรื่อยๆเลย มันมี quest อะไรก็รับไปไว้ก่อนครับ อัพละ กดรับ quest ไปก่อน สีเหลืองนี่ก็คือ quest รองนะครับ พอรับเสร็จเราก็ออกบ้านเลย นะครับ ให้เรากด S ดูว่าเอ้ยมี quest ไหนอีกไหมก็ไปรับไว้ครับ ถ้าเป็นสีแดงจะเป็น quest หลัก ก็เดี๋ยวผมก็ ไม่รู้ว่าเหลืออะไรอีกนะเบื้องต้น เดี๋ยว จะมาแนะนำอีกเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงขั้นสูงเลย ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปฝากกดติดตามไว้นะ เพื่อจะไม่พลาดคลิป ก็วันนี้ Feel Black Gamer ขอขอบคุณครับ